ช่วงดึกคืนหนึ่งจู่ๆก็มี ช่วงดึกคืนหนึ่งจู่ๆก็มีแก๊งบุกรุกเข้ามาขัดขวางช่วงเวลาแสนหวานของคุณกับคนที่คุณรักด้วยสภาพร่างกายที่อ่อนแอมากๆคุณจึงรู้สึกไร้พลังทำให้คุณไม่สามารถปกป้องคนที่คุณรักได้และคนที่คุณรักก็ถูกลักพาตัวไปอย่างไร้ความปราณีขณะที่คุณเห็นคนที่คุณรักต้องดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดขณะถูกพรากไปคุณก็หลั่งน้ำตาพร้อมกับร้องขึ้นไปบนฟ้าว่าใครก็ได้ช่วยด้วย ทันใดนั้นก็มีแสงวาบขึ้นมาจากบนฟ้าเทพสุนัขลงมาแล้ว ให้ฉันมอบพลังให้นายนะมนุษย์พาเหล่าฮีโร่สุนัขเหล่านั้นไปเอาชนะพวกบอสที่ชั่วร้ายนั่นซะ อาโลวันนี้เราจะมาเล่นรายการครับ
X Dogs
X เลยเหรอเราจะ X Dog เลยเหรอมันเป็นยังไงฮะเกมนี้เอาอยากเล่นภาษาไทยอ่ะ
ใช่ <laughs> มีป่ะสวิตแลงเกจดูสิ
ภาษาไทย
My good
อะเกมดับเลย
เข้าใจแล้วล่ะ
เทพสุนัขโอ้ภาษาไทยจะไม่ได้แปลเฉย เอ้าอันนี้แปลเฉย
อืม
อ่ะแล้วก็เข้าไปแปลอันนี้มันจะเป็นเซิร์ฟ
ไม่เรียบร้อย
test อยู่นะเข้าใจกันหน่อย แต่หน้าจอเฮ้ยโจมตีเหรออ๋อต้องแตะเรื่อยๆแตะเรื่อยๆแล้วถ้าพี่กดรัวๆเลย
อุ้ยอุ้ยตอนก็
เดี๋ยวพี่เปิดโปรแกรมช่วยกดแป๊บ
ลงแรง <laughs> มันต้องขนาดนั้นเลยนะ อยากงาน
เอ้ยมันไม่เร็วกว่ามือพี่เลย
<laughs> อะไรกัน
เก่งๆขึ้นแล้วเทพสุนัขอะไรกันคุณรู้วิธีจะเพิ่มพละกำลังไหมเก็บอาหารสุนัขไว้เป็นจำนวนที่ไม่น้อยเจ้าสามารถใช้มันเพื่อเพิ่มความสามารถของเจ้าสิ่งนี้ก็คืออะไรอย่าบ้าเต
อ๋ออัพเวล
อ๋อเกมในคลิก เนี่ยเมาส์
เออเออ เออ
ว่าแต่พี่โยนอะไรไป กระเป๋าเหรอ
กระเป๋าทำงานพี่แบบกูไม่ทำแล้ว
เอาไปเลยหัวหน้าคุณเอาไปเลยพวกรุ่นพี่เอาไปเลย
เอ้ย
อย่าไม่พอฉันต้องการกำลังที่แข็งแกร่งกว่านี้อย่าไปเตะกูได้ไซ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ตีแรงมากพี่ตีมันแบบทีเดียวเกือบตายเห็นป่าวไอ้
จริง
โคตรสุดยอด
อุ้ยบอสมา เออ
ไงพี่เก่งปะ
เฮ้ยมีบอสของบอสอีกที
มีบอสของบอสของบอส เอาตายแล้ว
สมบัติของเรา
โอ้เราได้ของสมบัติมาฮะ
เฮ้ย
What
ตัวเขียวๆนี่มัน
ในทีมนั้นหรือเปล่านะเอที่สู้กับกิโล
จริงครับคุ้น
หน้าตาคุ้นๆจังเลยว้าวพวกชิดชุดเขียวเอาเฮ้ยมันตีเองด้วยเหรอว้า ข้ารู้สึกโกรธมากที่ตามมาก็จะแรงมากด้วยอ๋อเรายังต้องโจมตีอยู่
ๆอ๋อช่วยเขา
อ๋อแต่ว่าเขาจะเป็นเหมือน auto click ป่ะ
เออ
อ๋อเมื่อความโกรธเขาเต็มอย่างที่เขาพูดใช่ไหม
อืม ได้ละ
ไรสาระตีเองกูตีเองนี่แหละกูตีเองกูตีเอง
มันมีให้เปิดอีกอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยอยากได้กับตัวอเมริกุล
อะไรอ่ะลูกสุนัขตะวันตกว่าเป็นคาวบอยวะ
ใครวะ เอาสุนัขตัวใหม่มาเอาสุนัขตัวใหม่มา Heavy Machine กัน เฮ้ยเปิดฟรีหนึ่งครั้งโอ้โหตัวแรกของพี่พี่อยากได้ตัวอะไรอ๋อหมา โดเรมอน
มา
โอ้โหไม่รู้เลยว่ามาจากอะไรอ่ะ
อุ้ย สุดยอดไปเลย
น่าจะเป็นหมาจากเรื่อง
ดาบแห่งแสงนักรบดาบแห่งแสง
จริงๆดาบแห่งแสงแน่ๆโอ้โหมี R2 DT ด้วยอ่ะ ไอ้ผมว่ามันก็เพลินๆนะเอาตรงแล้วนะ <laughs> เปิดโหมดยอดมนุษย์ ไอ้อัพตัวเราแพงสุดเหรอ
อัพน้องๆเนี่ย
เชี่ยเราต้องแข็งแกร่งเพื่อปกป้องน้องๆไม่ใช่เหรอไอ
แต่น้องๆมีเยอะกว่านะ
แต่เราต้องแข็งแกร่งเว้ยเข้าใจปะ
ได้แล้วล่ะ
หมามันตามพี่ไม่ทันหรอกไอ้เร็ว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 
มีแบบไม่ได้ให้หมาทำหน้าที่เฝ้าบ้านเลยอะพี่
ไม่เป็นไรพี่จะให้หมาอยู่ในบ้านแล้วเดี๋ยวพี่เฝ้าบ้านให้หมาเองไง
ไว้น้องนอน
อุ้ยฟังก์ชันใหม่อาหารอุ้ยให้อาหารเชิญเอาไปเลยครับท่านเทพเวลา10
อะไรอ่ะ อ๋อถวายข้าว
นาที damage 8 ครั้งต่อวินาทีเร่งความเร็ว โอเค เดี๋ยวนะอันนี้มันตีเองหรือเปล่าเนี่ย
มีแบบมันหยุดไม่อยู่
มันตีเองไอพี่ไม่ได้กด เมาส์ไปอยู่ข้างนอกเนี่ยพี่ไม่ได้กดมันคลิกเร็วกว่าพี่แกอะไรอะคลังอีโมจิ
อ๋อได้อีโมจิ
ไหนใช้ไง
โอ้โอ้
อ๋อมันปลาเป็นหมาไปแทน ไม่ได้ดูความเร็วนี่มันปีศาจชัดๆมันก็ต้องอัพเลเวลตัวพี่ดิวะไอ
<laughs> แบบน้องๆคือแบบอยู่เฉยๆไปฉันจะปกป้องเอง
นอนไอ้น้องเขานอนเกาหำไปพี่จะปกป้อง แล้วคือแบบอยากได้หมาตัวใหม่อะนะนี่อันนี้ต้องได้แน่ไอดูพี่ได้แล้วหมาตัวใหม่
อยากเลี้ยงหมาเพิ่มเลย
ไอ้คำพี่ฮะ
หมาพี่มันแบบมันเค็มๆนะมันดูเป็นผง
เฮลโรเมื่อไหร่พี่ จะสู้ไม่ได้เมื่อไหร่
<laughs> เราบอสแม่งเท้าเอวแล้วอะไรกันวอนี่
เดี๋ยวตามบีฟที่ได้มาจากลูกค้าคือเราต้องแพ้นะพี่
ใช่คือ
เดี๋ยวไง ตามสคริปต์แล้วเราต้องแพ้นะฮะไม่ใช่แบบนี้ใครก็ได้ช่วยผมด้วยใครก็ได้หยุดผมทีเฮล มันไม่หยุดปลาเลยมันใส่ยับเลยมันมาละโอ้แพ้แน่ๆเฮ้ยอย่าเก่งอย่าเก่งเยอะอย่าเก่งเยอะเฮ้ยแพ้ละเฮ้ยส่งของละเก่งเลยฆ่ากูที
อ๋อหยุดไม่อยู่
อุ้ยอายทำไงดีอะเราเล่นไม่ผ่านเลยอะเราเล่นไม่ผ่านทำไงดี เราต้องทำยังไง
เปิดกาชาพี่เปิดกาชาจัดทีมใหม่
อุ้ยจริงด้วยครับโอ้โห ไหนเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเปิดกาชาแล้วเราจะผ่านบอสพวกนี้ไหมโอ้โหเปิดไปเลยครับ10 ชิ้น โอ้โหสุดยอดได้หน่อตัวใหม่มากับนู่นนี่นั่นได้กล่องอีกโอ้โหนี่มีแต่ของฟรีนะครับเนี่ยที่เปิดโอ้โหเรามาดูกันนะครับว่าแบบหลังจากเปิดของฟรีทั้งหลายเหล่านี้เราจะยังสู้ได้อยู่หรือไม่อย่างไรกันนะครับ
โอ้โห พี่อัพแต่ตัวละครเราอะไม่อัพหมา
ตัวละครเรานี่แหละคือแข็งแกร่งที่สุดแล้วพี่นี่แหละจะปกป้องพวกหมาเองไม่ต้องให้คนอื่นมาปกป้องหรอก ดู ในบอส ไหน นี่คือการเปิดกาชาเกมนี้ โอ้ เลือดไหลเป็นน้ำแค่เปิดกาชาฟรีที่เกมให้มานะครับเราก็จะแบบสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ยาวๆเลยนะครับใช่ไหมไอ
จริงครับ
ต้องรีวิวเฮ้ยไอตัวนี้คุ้นๆจังตัวนี้ตัวอะไรนะไอที่แบบกินผักโขมอะป๊อปอะไรป๊อปอะไรนะ
เปิด ป๊อปอะไรไม่รู้ป๊อปปองกูลป๊อปปองกูล
อ๋อโอเค อุ้ยนี่มันซุ
นี่
นหงออะไรนะซุนหงอทนเหรอ
มินเนี่ยน
เฮ้ยโอ้โห แปลงเป็นรถแบบนี้ โอ้กำลังคิดเลยว่าตัวอะไรกันนะ เฮ้ยนี่มันโอ้โหไอรู้จักเปล่า
จากแอสซัสซิน
Assassin's Creed ไอ เฮ้ยนี่มันโจ๊กโซคูหรือเปล่าไอ
จ็อกเกอร์พี่ โอ้ชัดเจนมาก
เฮ้ย ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ชื่อของเขาคืออะไรชื่อของเขาคืออะไรไอ
นักสืบคอกี้ นักสืบคอกี้เลยขาสั้นเลย
อ๋อ สปอนอะไรสปอนอะไร
สปอนด็อกไง
อ๋อสปอนด็อกนะโอเค โอ้โหนี่มัน
ราชาโจรสลัด
กัปตันจุกสเปโร่ไอ้แล้วกับราชาโจรสลัดอุ้ย นี่มัน God of บู กูไม่กินปลาล้อแล้วก็ถีบลงบ่อตึง
อ๋อสปัต
เอ้ยนี่บัตรไรยูไงรู้จักปะ เอ้ยเดี๋ยวนะชื่อมึง
ชื่อแบบชื่อออกสื่อได้ใช่ไหม
ไม่แก้ให้กูเลยกูต้องแก้ไปแหละสไปเดอร์มูนเหรอ เอ้ยทอนกระดอกนะครับอาราลูไอรอนมวย
หน้ายังเหมือนเนี่ย
<laughs> นารูตวยแน่ๆใช่เป็นตัวคุ้นๆนี่ไงเรื่องเดียวกันเนี่ยโอ้โห
แต่มันคุ้นๆเหลือเกิน เลย
ครบละอเวนเจอร์อเวนจี้นะครับทุกคนนี่อันนี้ก็จากเรื่องเดียวกันอเวนจี้ทุกอันเลยนะฮะเนี่ยไอรอนมูดสไปเดอร์มาร์ททอกระดอกโจ๊กเกอร์ซูเปอร์แมนไงจากเรื่องเดียวกันแน่นอนครับ
เฮ้ยฝั่งนู้นมันมีเดอะด้วยพี่
เฮ้ยไอพูด The ออกมาได้ไงไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ The ไม่ใช่นะฮะ The Hulk ฮะ The Hulk นะตามบีบฮะตามบีบ
มันมีตัวใหม่ด้วยนะพี่เดี๋ยวน้องส่งรูปให้เนี่ยเอาไป
ไหนไหนยีดยีดทำไมตอนนี้มันเก่งเหรอ
เอาไปเอา มันแบบมันน่ารัก
ได้เลยงั้นเรามาเปิดให้ได้กัน มาอีก สักทีนะ โอ้โหไปโหนใจที่อื่นเลย โอ้โหมาทุก10 วิ โอ้โหกูเพิ่งบ่นไป โอ้โหวุดรูวุดรูบอนโอ้โห ไอปีเตอร์พากู้ไอเวนเฮ้ยนี่มันอะไรกันน่ะ เฮ้ยหอคอยว่ะไอมีทั้งหมด10 ชั้นแล้วชั้นบนสุดเป็นแบบหมาน้อยน่ารักเดี๋ยวนะมีบัตไลยูด้วยนี่มัน
สวย
ป๊อปอะไรป๊อปปองกูลหาทายกันเลยดีกว่าอุ้ยเขาเรียกว่า20อ่ะ
เราเวลเท่าไหร่อ่ะ
เวล1
สวยครับจัดการเลย
เราชนะได้เว้ยเชื่อมั่นเพราะว่าทีมเราคืออเวจี้
โอ้แล้วดูเราตบเขาดิ
จริง อ่ะชนะเหรอ อ่ะไปต่อเลยครับอุ้ยเขาเลเวล30แล้วอ่ะเราจะชนะได้ไหมเราเวล1 so easy man
<chuckles>
ไปต่อครับ
อุ้ยเราจะตีผู้หญิง
แล้วไง
เออ <chuckles>
โลกนี้เท่าเทียมไอเข้าใจไหม เฮ้ยชนะปะเนี่ยโอ้โหเอาอะไรไปไม่ชนะเจอดิ skill หมู่รัวๆฮะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เอาหน่อยเว้ยโอ้โหซูเปอร์แมนโคตรกากต้องมา up เวลตัวละครสิครับอย่างเงี้ย ปลดล็อก skin ใหม่อ๋อ skill ใหม่การโจมตีทั่วไปเปลี่ยนเป็นการปล่อยระเบิดแสงเสริมเกราะแบบสุ่มเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่ามันอัปเกรด
แพสซีฟ
skill ด้วยบวกไปเลยอ่ะคราวนี้ชนะแน่นอน โอ้โหคราวนี้ชนะอย่าง
<chuckles>
easy แล้วก็ได้ของขวัญเรียบร้อยสัญญาจ้างกับกระดูกอ้าวแล้วกูไปไหน
นี่ได้รางวัล เปลี่ยนตึก <chuckles>
อยู่ดีก็กระโดดตึกกูนึกว่าแบบโอ้ หมด passion ในการมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว
<chuckles>
ผู้เล่นนี้ยังไม่มีเจ้านาย Why
ใช่ใช่คือระบบเกมของโซเชียลอ่ะมันเป็นแบบเพื่อนเราอีกคนนะจะมาท้าดวลเราเว้ยเหมือนกับจับเราอ่ะเป็นเจ้านายเราอ่ะแล้วแบบถ้าเราโดนเพื่อนมาเป็นเจ้านายอ่ะมาเป็นบอสอ่ะรูปเพื่อนมันก็จะแปะอยู่ตรงเนี้ยเหมือนประจานนะว่าแบบมึงโดนตุยหลังแล้วเลย
What อ๋อ <laughs> แล้วเพื่อนก็จะมีเจ้านายอีกแล้วเจ้านายของเพื่อนก็จะมีเจ้านายต่อไปเรื่อยๆเป็นพีระมิดแล้วเราก็จะแบบเป็นชนชั้นล่างสุดของพีระมิดเข้าใจละ
ใช่ <chuckles> ใช่
ขายแพ็กเกจเติมเงินเติมเป็นครั้งแรกเนี่ยเหรอ
เออ
นี่ได้กวนอูแค่35
ยังไง 35บาท
บาท35 บาทได้ขนาดนี้เลยฮะโอ้สุดยอดไปเลยแต่เราจะอยากได้กวนอูจริงเหรอเลยเมื่อเรามี
เรามีแบบอเวนจู
เออเอาเวนจู้แล้ว ทั้งหมดนี้ก็เป็นระบบการเล่นคร่าวๆของเกม X-Dog นะครับ ตัวเกมจะเปิดให้เล่นวันที่ 22 กันยายนนี้ ใครที่ล็อกอินเกมในวันที่ 22-24 ก็สามารถรวมอีเวนต์ลง rank ได้นะครับ ส่วนใครที่ไต่ rank จนถึงระดับ Power Rank ได้แล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นรับมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับงั้นๆ ใครสนใจก็สามารถกดดาวน์โหลดลิงก์ที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับผม
X-dogs. Download to get 999 draws.